iPhone สิบหก Pro Max จะมีจอที่ยาวขึ้นกว่าเดิมเป็นสัดส่วน หกจุดเก้า นิ้ว และอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น iPhone สิบหก Ultra สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือว่า iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max นั้นจะมีหน้าจอที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ถึง หกจุดสาม นิ้วไปจนถึง หกจุดเก้า นิ้วในตัวของ Pro Max นะครับ ทำให้เนี่ยใครๆหลายคนเนี่ยเริ่มมองว่าหน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่ประมาณไหนนะ ส่วนกระทั่งล่าสุดนะครับมีภาพ render เปรียบเทียบแล้วระหว่าง iPhone สิบห้า Pro Max และ iPhone สิบหก Pro Max ออกมาให้เห็นคร่าวๆนะครับว่าหน้าจอเนี่ยสัดส่วนของ iPhone สิบหก Ultra หรือ สิบหก Pro Max เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับได้เปิดเผย ซี เอ ดี ของ iPhone สิบห้า Pro Max ที่มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ในขณะที่อีกรูปหนึ่งนะครับก็คือ iPhone สิบหก Pro Max ขนาด หกจุดเก้า นิ้ว วางอยู่คู่กัน โดยหน้าจอของ iPhone สิบหก Pro Max นั้นมีลักษณะยาวขึ้นนะครับ สูงขึ้นนะประมาณนั้น แล้วส่วนส่วนของความกว้างเนี่ยเท่าเดิมแหละประมาณนั้นใหญ่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งแบบดูแล้วไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งไม่น่ามีการแบบว่าขนาดล้นมือแบบจับยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเน้นยาวขึ้นอะไรอย่างงี้นะ ทั้งนี้นะครับ iPhone สิบหก Pro Max นั้นอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น iPhone สิบหก Ultra ในส่วนของ iPhone สิบห้า ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้นะครับ ยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมนะ แต่คิดว่าคงใช้ Pro Max เหมือนเดิม เป็น iPhone สิบห้า Pro Max คือปลายปีนี้ สิบห้า Pro Max แต่ปีหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น สิบหก Ultra นะครับ เกินกันคาดการณ์นะ ยังเหลือเวลาอีกปีนึงเต็มๆเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Series ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ในอนาคตนี้ และเพื่อนล่ะครับ มีความรู้สึกอย่างไร ถ้าโทรศัพท์มือถือ iPhone จะมีขนาดใหญ่ถึง หกจุดเก้า นิ้ว คือใหญ่เกือบเจ็ดนิ้วเลยทีเดียว คือลักษณะแบบยาวขึ้นอะไรเงี้ยนะ บางคนก็รู้สึกว่าใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เริ่มล้นแล้วอะไรเงี้ย ถ้าใหญ่กว่านี้ประมาณนั้นเนาะ คอมเมนต์ได้นะครับ รู้สึกว่าถ้าหน้าจอใหญ่แล้วรู้สึกดีหรือไม่ดียังไงเม้นบอกกันได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย